Bounds.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะเราอยู่ในเกม Last Day on Earth อีกเช่นเคยนะครับนะฝนตก เดี๋ยวฝนตก มีฟ้าร้องด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวขอลดเสียงเกมนิดหน่อยนะครับผม อ่าโอเคเอาประมาณนี้ก็พอนะครับ ก็เราอยู่ในเกม Last Day on Earth นะครับนะหลังจาก อี พี ก่อนหน้านี้ผมมาบุกเกาะนะครับผมนะเราเรามาเอาทรายกัน แต่เราไม่ได้มาลุยอ่าตรงนี้นะครับ จะเป็นที่เปิดที่เปิด map นะครับนะ ก็เราไม่ได้มาลุยตรงนี้เดี๋ยวรอบนี้จะมาลุยให้ดูคือส่วนมากเราจะมาเจอกับโจรสลัดนะครับผมนะจะเจอกับโจรสลัด นี่ตรงนี้จะเป็น อ๋อเอาเราต้องมาซ่อมตรงนี้ก่อนนะครับเราถึงจะเปิดแมปได้ ก็คือที่พูดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับนะก็เหลือ ชิ้นส่วนบางเออเหลือ วัตถุเออเขาเรียกว่าอะไรทรัพยากรเออเหลือทรัพยากรบางส่วนที่ยังไม่ได้นะครับนะ ก็รอบนี้จะมาเปิดแตกนิดหน่อยก็คือมาเปิดที่นี่ก็ปกติจะพูดเปิดที่บ้านโอเคเพื่อไม่ให้การเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนะเดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยก็เราจะเจอกับพวกโจรสลัดนะครับส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยว ใช้เออกระบองดีกว่าผมใช้กระบองดีกว่า damage มันจะค่อนค่อนข้างเยอะกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราลุยเลย ว่าเห็นไหมพอเราปะทะมันก็จะมากันเลยครับ เป็นกระตุกนิดหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม กระตุกนะไม่นิดละรู้สึกว่ากระตุกเยอะ โอเคนะครับนะ มันจะสามารถค้นได้นะครับนี่เรามาตรงนี้เลยครับเราสามารถค้นเหมือนเปิดกล่องอ่ะแล้วเราก็จะได้ของ เราดูได้อะไรพบวัตถุอ๋อนี่ได้เป็น เทปกาวนะครับผมได้เป็นเทปกาวแทน แล้วก็ส่วนพวกนี้ก็จะสามารถเก็บสลายทะเลได้ มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับตรงนี้อาจจะเป็นแค่คลิปสั้นๆเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไล่เก็บ พอเรา บอกปุ๊บมันก็จะมาหาเราเลย อ่ามันตรงนั้นจะไม่เห็นนะครับผม มันตีแรงนะต้องให้ระวังนะครับเอาเตรียมชุดมาดีๆหน่อยนะครับผมนะใส่ชุดทหารมานะครับ มันค่อนข้างที่จะตีแรงพอสมควรเลย โอเค ได้นะครับผม มาผมก็มาตอนฝนตกแล้วเนี่ยแล้วตรงนี้มันฝนตกอยู่แล้ววะอันนี้ไม่แน่ใจ ไม่ drop นะครับผมไม่ drop อะไรนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราปั๊มเลือดไปก่อน ตรงนี้จะเอาไว้เปิด map นะครับอ่าตรงนี้มีหนึ่งตัว เอาเลยข้างหลัง ผม เอากระบองตีข้างหลังก่อนไงมันเลยดูง่ายนะครับผม อ่าตรงนี้มีอีกหนึ่งตัว โอเคนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวมาเรามาดูรอบๆนะครับผม อ่า แถวนี้ไม่มีอะไรนะครับ แถบนี้โล่ง อ่า เราเจอ อ่า ที่ให้ค้นอีกนะครับ เหมือนมุมกล้องมันจะบังนะ ไม่เห็นต้องขออภัยนะครับผม สำรวจเลย พบวัตถุได้อะไรอ่ะ อ่า ได้ชิ้นส่วนยางนะครับผม ก็เป็นของปกติทั่วไปนะครับผม เป็นของปกติทั่วไป โอเค อืม ตรงนี้มีอีกหนึ่งตัวนะครับ มันจะมีกล่องให้เปิดหนึ่งกล่องนะ สองตัวเลย เอาตัวไหนก่อนดี เอาตัวนี้ก่อนหนึ่งอะ โอเค ตีแรงนะ ตีแรงนะครับ ค่อนข้างที่จะตีแรง มันใช้อ่า ซามูไรหรือเปล่านะ คาตานะ คาตานะ โอเค ตรงนี้ก็จะหมดแล้วนะครับผมนะ ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรมากนะครับผม ไม่มีอะไรมาก เมื่อกี้จะไอ กั้นไอไว้ก่อน โอเค มาเดี๋ยวเรามาค้นกระเป๋าเลย มีกระเป๋าหนึ่งอัน คือผมมารอบแรกมันจะเป็นพวกอ่า อะไรวะ เป็นสายไฟแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่เอามาซ่อมเครื่องอันเนี้ย เครื่องอันนี้แหละ แต่ตอนนี้ผมมารอบสองแล้วไง มันเลยไม่มีอะไรนะครับผม พบวัตถุ โอเค ก็จะเป็นเหล็ก ส่วนตรงนี้เรามากดดูนะครับผม ต้องการฟื้นฟูหอสังเกตการณ์ คือมารอบแรกนะครับผม มารอบแรกเราต้อง มันน่าจะซ่อมเครื่องปั่นไฟหรือเปล่านะ จำไม่ได้เหมือนกัน คือมารอบแรกมันจะให้ซ่อมเครื่องปั่นไฟ ก็คือ พวกไออุปกรณ์ซ่อมก็อยู่ในกระเป๋านี่แหละนะครับผมนะ อยู่ในกระเป๋าใบนี้ แล้วพอเราซ่อมเครื่องปั่นไฟเสร็จก็จะมีพวกอ่าซอมบี้ จะเป็นซอมบี้พวก มันจะใส่ชุดประมาณอ่ากะลาสีเรือนะครับผมนะ เป็นชุดทหารสีขาว เหมือนชุดทหารเรือนั่นแหละนะครับผมนะ ก็จะมาตีเราแต่ไม่เยอะหรอก ไม่เยอะ ไม่เยอะ นิดเดียว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าที่เปิดแมปนะครับผมหอสังเกตการณ์นะครับ หอสังเกตการณ์ ก็จะเจอกับกลุ่มโจรสลัดนะครับนะแล้วก็ เพื่อที่จะเปิดแมปเราต้องมาซ่อมอ่าประประภาคารตรงนี้ก่อน เหมือนเดิมนะครับ เหลือแค่ปูนกับ ไฟเบอร์นะครับผมที่ยังไม่มีแต่ที่ชิ้นส่วนอื่นก็มีหมดแล้วนะครับนะ ครบแล้ว ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมนะ มันรู้สึกขัดใจอะก็คือ เอ่อ ตอนนั้นก็ไม่ได้ ตอนนั้นไม่ได้มา อ่า นี่มานี่ให้ดูในมาเล่นให้ดูนะครับนะ ก็เลยกลับมาเล่นให้ดูอีกรอบนึง ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็มาแค่นี้จ้ะ คลิปนี้เป็นคลิปคลิปสั้นๆนะครับ มาให้หายคิดถึงก็พอนะครับนะ มีคนคิดถึงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็สำหรับ อี พี นี้ต้องขอพักและทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมนะ ขอบคุณมากนะครับผม ใครที่ดูจนจบขอบคุณครับ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
Bounds.